ไปครับบันนี้พานบวางครับพาเขาโคกเขาปะเลาะหาผึ้งหามิมหาเห็ดพอเห็ดเอาเห็ดพอผึ้งเอาผึ้งพอมิมเอามิม มาทางนี้เห็นมิมครับ โอ้นครับอ๋อ ไปครับตั้งกล้องดูพร้อมกันเลยครับดุยมา เดี๋ยวทีละ กาบมะพร้าวนะครับ กินน้อยๆน้อยนึง ผูกต่อก็ไม่ ยาวๆพอยืนถึงครับ ไปเช็ค จุดดูพร้อมกันเลยครับ นี่แม่ยุบแล้วครับ เอาง่ายครับพึ่งมิม อากาศร้อนๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าฝนตกหลายเด้อครับถึงมิม ผมครับน้องขอ เออสุดอยู่พอดี เออขึ้นนิดหน่อย นี่ตัดขาดแล้ว สดมาเลย โอ้ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ เอ้ย สุดยอดเลยน้ำ อย่างดีแล้วครับ มิมพึ่งช่วงนี้น้ำดีครับ มีดอกไม้แล้วครับช่วงนี้ หลังกำลังพอกินแล้วครับอ่อนๆแบบนี้ สุดยอดเลยแล้วครับ อ่ะ สวย ใส่ตะกร้าเลย ไปครับต่อไปอีก เลาะโคกเลาะป่าไปแบบนี้แล้วครับ ชีวิต สไตล์ของพรานนพชอบลุยป่า ลุยเดียวอีกต่างหากไป นี่ครับใส่ตะกร้าเรียบร้อยลังเหล็กไม่ได้ท้ายครับนี่ลังหน่อยนี่ลังเอาว่างงันครับ นี่มาทางนี้เจออีกแล้วครับ โอ้เห็นไหมครับ มิมอีกแล้วครับโอ้ยหมานหมานวันนี้ ลุย ตั้งกล้องกันครับเอาครับตั้งกล้องได้ที่แล้วดูพร้อมกันเลย อย่าน้อยเดียวทำนี่ก็ได้แล้วครับ จุดเพาะมีควนจักหน่อยหนึ่ง โอเคแล้วครับ ทำนี่ก็ใช้ได้แล้วครับ ตัดเลย โอ้น้ำดีทุกลังเลยครับ วันนี้ เล็กแต่ว่าน้ำดีครับ สุดยอดเลย สดๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ลูกกำลังพอกินเลยครับ ใครอยากทักมาด้วยครับ ถึงน้ำถึงรังส่งได้หมดครับ ไปครับเลาะไปอีกวันนี้พานบวาง มาทางนี้เจออีกแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดูพร้อมกันเลยครับ ช่วงนี้พึ่งกำลังลงครับ หลายครับพึ่งมิม ฝนตก บางหันมันแรงหลายวันแล้วครับเป็นอาทิตย์แล้วฝนไม่ตก ไม่มีงานก็เลาะโคกเลาะป่าไปแบบนี้แล้วครับพานบ ยาแห้งแล้วครับจุด พอสมควรนิดหน่อย ตัดเลยครับ อือหือ โอ้โห น้ำอย่างดีเลยครับ เออ ลังหน่อยๆแต่ว่าน้ำดี หยดเลย นี่มันถึงเครื่องเลย คิวแต่ว่าน้ำแน่นตึบเลย เห็นไหมครับน้ำโอ้ยหัวน้ำเนี่ย ใหญ่กว่าลังเลย ถ้าเป็นนักมวยก็หัวใจใหญ่กว่าตับแหละครับ ดูตัว ลังหน่อยๆแต่ว่าน้ำโอ้ยแม่เจ้าเอ้ย สุดยอดเลย ไปครับเลาะไปอีกอ่ะวนมาถึงรถแล้วครับ ไม้นี่ก็ได้สี่ลังครับ ไปครับ เลาะไปเรื่อยๆครับวันนี้หมานอยู่แล้วครับ ปลาแรกก็ได้ไปสีแล้วไปลุยต่อมาหมายที่สองครับโอ้ครับเจอผึ่งมิมครับ โอ้รังต้มอย่างงามเลยฮะแต่ว่าเจียวยากหน่อยนึงมันเป็นในต้นกระเบียวหรือต้นน้ำแมวนะครับ มาตั้งกล้องเลย ตั้งกล้องได้ทีแล้วครับไปลุยกันไว้ใช้เวลานานปานใด กี่นาทีรัง เจียวยากให้มัน น้ำแมวนะครับ ใช้เวลาใช้แรงไม่ได้ครับ น้ำปัก เพื่อจะบองได้เนาะน้ำ น้ำหลายเนาะ อ้อมซ้ายอ้อมขวามีแต่น้ำ ถึงทางแล้วครับ จุดเลย อาจจะไม่เห็นผมนะครับอยู่ลายขัง คำนวณดู ใช้เวลานานปานไหน ไม่ได้หมูผู้ลังเนาะครับ เอาอยาก นี่ว่ามันต่ำแล้วครับผมเลยเอาถ้าได้ขึ้นผมไม่เอาเนาะ ใช้เวลาน้ำด้วย เป็นเบี้ยว เล่นก็ไม่ได้ปักมือ หักขาอีกต่างหาก น้ำก็เบี้ยว หรือน้ำก็เบี้ยว ตัดได้แล้วครับด้านหนึง แต่อีกด้านหนึ่งอยู่ทางไหน ใช้เวลาเจาะ เราก็ต้องระวังนะครับ แตกขนาดนี้ว่าระวังแล้วก็ยัง ถูกแตกอยู่ อือก็หอดหัวคนบนนี้น้ำ คนนั้นนะครับ เดี๋ยวมาขอตัดเลย นี่ครับ ใช้เวลาไป สองนาทีครึ่งนะครับสองนาทีสามสิบวิลังนี่ มันต่ำมันก็ ยากแต่ว่าก็เอา ไม่ยากปานใดครับ มันได้ยืนเอาไม่ได้ขึ้นต้นไม้ครับไปครับ